ชีวิตท่านอยู่ในความเสี่ยงในทุกๆวัน ที่ท่านใช้ชีวิตท่านได้รับสารพิษทุกวัน พฤติกรรมการกินนะครับ กินมากเกินไปกินน้อยเกินไปกินบ่อยเกินไปกินเร็วเกินไปกินอาหารที่เป็นกรดมากเกินไปกินอาหารที่ปรุงสุกมากเกินไป ก็มีปัญหาครับ มันทำให้ระบบการทำงานของร่างกายท่าน ผิดปกติได้เช่นเดียวกัน ท่านอาจจะงงเอ๊ะก็เขาบอกให้กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วปรุงสุกมากเกินไปก็มีปัญหาหรือ ถูกต้องครับ กินร้อน นะครับ ไม่ได้หมายความว่าท่านจำเป็นจะต้องทำให้ทุกอย่างมันร้อนหมดนะครับอาหารบางชนิดเนี่ย ถ้ากินสดจะเป็นประโยชน์กับท่านมากกว่านะครับอันนี้สำคัญมากเพียงท่านต้องดูแลให้มันสะอาดด้วยนะครับก็ต้องก็ต้องทำความสะอาดให้ดีก่อนที่จะรับประทานแต่ว่าถ้าท่าน กินอาหารที่ปรุงสุกมากเกินไปปรุงแต่งมากเกินไป มันมีปัญหากับสุขภาพท่านครับ โดยเฉพาะหลายๆท่านมีปัญหาเพราะกินแบบเลือกนะฮะ กินผักสีเขียวน้อยเกินไปนั่นก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับทุกท่านครับสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ ร่างกายของท่านเนี่ย ได้รับสารพิษและร่างกายของท่านขาดความสมดุล นะครับ ความสมดุลที่ร่างกายของท่านเสียไป ส่วนใหญ่เลยเกิดจากพฤติกรรมการกินครับ เกิดจากพฤติกรรมการกิน จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับท่านลองดูนะครับข้อมูลเหล่านี้ท่านกินมากเกินไปหรือเปล่า มากเกินไปนี่เราเราใช้วิธีประมาณยังไงนะครับกินมากเกินไปคือท่านกินจนอิ่มจนตึงจนแน่นนั่นคือมากเกินไปครับหรือท่านกินอาหารที่มีพลังงานสูงในปริมาณที่มากเกินไป กินน้ำตาลทีละเยอะๆเกินไปกินไขมันในปริมาณที่สูงเกินไป เหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาครับเพราะมันจะทำให้สมดุลร่างกายของท่านเสียนะครับ กินบ่อยเกินไปก็ไม่ดีครับกินบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับกินเร็วเกินไปยิ่งแย่เลยครับการกินเร็วเกินไปท่านเชื่อไหมครับมันทำให้ท่านเกิดโรคเบาหวาน เกิดมะเร็งในกระเพาะอาหารกินเร็วเกินไปนี่แหละครับนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวคือกรดไหลย้อนนะกินเร็วเกินไปทำให้เกิดกรดไหลย้อนนะครับซึ่งทุกท่านอาจจะงงเอ๊ะมันเกี่ยวกันเหรอเกี่ยวครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับอันนี้ผมจะขอไม่อธิบายตรงนี้นะฮะทีนี้เราไปหน้าต่อไปครับ ทุกท่านครับ ใน Ganotherapy นั้น เราบอกว่า หมอที่ดีที่สุดคือ ร่างกายของเราเองนะครับอขอไปครับ หมอที่ดีที่สุดคือร่างกายของเราเองนะครับ ร่างกายของเราจะมีระบบที่ใช้ต่อต้านสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายนะครับมันจะผ่านด่านเข้าสู่ร่างกายของเราถ้าเกิดว่าเป็นพวกมลภาวะต่างๆมันก็จะผ่านชั้นผิวหนังเข้ามานะครับผ่านชั้นผิวหนังเข้ามาผิวหนังของเราก็จะมีสิ่งที่ใช้ต่อต้านนะครับสารพิษไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นสารเคมีต่างๆเนี่ยผิวหนังของเรามีความสามารถในการต้านได้ชั้นหนึ่งนะครับเชื้อไวรัสจะผ่านผิวหนังเราไปนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันมีความสามารถในการจัดการอยู่นะครับแต่หลายๆครั้งที่เราเอามันเข้าผ่านผ่านทางอื่นที่ไม่ผิวหนังอย่างเช่นเข้าทางปากเราเข้าทางจมูกเรานะครับ ซึ่งอันนั้นก็ต้องไปเจอกับด่านต่อไปนะครับที่ใช้ดูแลไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุโพรงจมูกนะครับ สารเมือกนะครับที่อยู่ในทางเดินอาหารต่างๆนานานะครับอันนั้นก็ เป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราไปแต่ว่าเมื่อสารพิษเข้าสู่ร่างกายเราได้เนี่ย ร่างกายเราจะมีระบบจัดการกับมันอยู่สามชั้นนะครับชั้นที่หนึ่ง คือการขับมันออกครับการขับสารพิษออกโดยตรงนะครับ สารพิษที่เข้าสู่ร่างกายของเรานั้นจะแบ่งแยกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆคือสารพิษที่สามารถละลายในน้ำ และสารพิษที่ละลายในไขมันครับ ก็จะมีวิธีขับอีกอย่างหนึ่งสารพิษที่ละลายในไขมันก็จะมีวิธีการขับอีกอย่างหนึ่งนะครับการป้องกันอันดับที่สองเมื่อวิธีแรกเมื่อชั้นแรกเนี่ยขับสารพิษออกไปแต่มันยังเหลือสารพิษ ส่วนอื่นที่ยังตกค้างอยู่เขาก็จะใช้วิธีเก็บเอาไว้ครับนะเก็บเอาไว้ในรูปแบบของ หินปูนบ้าง เป็นผลึกบ้างนะครับผลึก อย่างเช่นคนที่เป็นโรคเกาต์อะไรพวกนี้นะฮะไอ้ที่ที่กรดยูริกที่มันสะสมอยู่ตามข้อตามอะไรนั่นคือหนึ่งในการเก็บสารพิษของร่างกายนะครับและการป้องกันอันดับที่สามเนี่ยคือการเปลี่ยนสารพิษนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าเนื้องอกนี่คือขั้นตอนในการที่จะจัดการสารพิษของร่างกายของเรานะครับเพราะนั้นทุกท่านครับ ถ้าท่านเกิดเนื้องอกขึ้นก็ให้ท่านทราบครับว่าสารพิษของท่านมันสั่งสมในร่างกายเยอะมันถึงได้เกิดนะครับ มันส่งสัญญาณมันบอกมันบอกเตือนท่านละนะครับท่านจำเป็นจะต้องจัดการกับสารพิษ ในตัวของท่านนะครับ โอเคครับ การป้องกันลำดับแรกที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสารพิษจะถูกขับออกจากร่างกายในรูปแบบของเหงื่อปัสสาวะและเสมหะ อันนี้คือในส่วนของสารพิษที่ ละลายในน้ำครับจะถูกขับทางเหงื่อทางปัสสาวะและทางเสมหะ ส่วนอุจจาระ อันนี้จะเป็นกรณีของสารพิษที่ละลายในไขมัน นะครับจะถูกขับออกด้วยทางอุจจาระของเรานะครับเห็นไหมครับทุกท่านครับร่างกายของเราเก่งนะครับเขามีวิธีจัดการกับสิ่งที่ไปรุกรานของเขาโดยธรรมชาตินะครับนี่คือความสามารถของร่างกายของเราซึ่งเป็นหมอที่ดีที่สุดนะครับเราไปดูข้อที่สองกันครับ วิธีการจัดการกับสารพิษลำดับสองคือทำให้มันตกผลึกครับอย่างเช่นกรดยูริกนะครับคนที่เป็นเกาต์นู่นนั่นนี่นะครับ กรดยูริกมันจะไปตกผลึกอยู่ตามข้อต่างๆข้อเล็กข้อน้อย พอมันแทรกเข้าไปมันจะทำให้เกิดอาการปวดมากๆนะครับซึ่งเป็นปัญหานะครับแต่นั่นคือวิธีการที่ร่างกายของท่านเตือนท่าน ว่าคุณสะสมสารพิษเยอะไปแล้วนะ โอเคเมื่อกี้มี คุณไพพันธ์นะครับคุณไพพันธ์ต้องการสอบถาม เรื่องอะไรหรือเปล่าครับเห็นเห็นยก ในกรณีที่เป็น ในรูปแบบของหินปูนนะครับ ท่านจะพบการเก็บสารพิษพวกนี้อยู่ในส่วนตรงไหนบ้าง ท่านนึกถึงอะไรบ้างครับ นิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ นะครับนั่นคือรูปแบบการเก็บสารพิษอย่างหนึ่งนะครับ การสร้างคอเลสเตอรอลไขมัน การสร้างคอเลสเตอรอลไขมันก็เป็นวิธีการเก็บสารพิษอีกอย่างหนึ่งทีนี้สิ่งสิ่งที่ท่านอาจจะอยากทราบก็คือแล้วไอ้ไขมันพวกนี้มันจะเก็บไว้ตรงไหน ส่วนใหญ่ที่แรกเลยที่มันจะไปคือรอบๆอวัยวะของท่าน และ จุดสำคัญที่สุดที่ท่านจะได้เจอก็คืออะไรทราบไหมครับพอจะนึกออกไหมครับ โรคโรคที่ มักจะเป็นกัน ไขมันพอกตับ นั่นคือวิธีการเก็บสารพิษนะครับของร่างกาย อยู่พอกรอบๆตับครับรอบๆอวัยวะนะครับต่างๆนั่นคือไขมันในส่วนที่มันเก็บสารพิษเพราะฉะนั้นท่านครับการท่านการที่ท่านมีไขมันสะสมเยอะในร่างกายแปลว่าสารพิษในร่างกายท่าน เยอะนะครับเยอะเพราะฉะนั้น พยายามขจัดมันออกไปดีกว่านะครับขจัดมันออกไปนะครับสำคัญมาก โอเคครับ ลำดับที่สามคือการเปลี่ยน สารพิษให้เป็นให้เก็บอยู่ในรูปแบบของเนื้องอกครับ และเนื้องอกนี้นะครับ มันก็จะมีเกิดขึ้นทั่วไปในร่างกายทั้งภายนอกและภายใน นะครับและเนื้องอกนะครับถ้ามัน เก็บไว้นานๆเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนากลายเป็นมะเร็งนะครับเพราะมันคือสารพิษนะครับ การนะครับแต่นั่นเป็นวิธีการสุดท้ายที่ร่างกายจะจัดการกับสารพิษ ทุกท่านครับ ร่างกายของเรารับสารพิษเข้าไปทุกวันแต่เขาก็มีกระบวนการในการต่อสู้กับสารพิษ ที่เขาได้รับ เขาก็จะขจัดออกด้วยเต็มความสามารถของเขาแต่ ร่างกายของท่าน นะครับ ถ้ามันเกิดการเสียสมดุล ถ้ามันเกิดการเสียสมดุลนะครับเมื่อเกิดการเสียสมดุล จุดสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้เกิดการเสียสมดุลคืออะไรทราบไหมครับ คือการเปลี่ยนแปลงของกรดและด่างในร่างกายนะครับพอร่างกายของเราเข้าไปสู่สภาวะกรดมากเกินไปเพราะอะไรได้บ้าง เพราะเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษนะครับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษอากาศที่ไม่ดีนะครับ การขาดการออกกำลังกายนะครับ การกินอาหาร ที่ไม่สมดุล นะครับท่านกินอาหารที่เป็นกรดเยอะเกินไป นะครับอ่าอันนั้นก็จะทำให้ร่างกายของท่านไม่สมดุลเพราะร่างกายของท่านไม่สมดุลความสามารถในการขจัดพิษของท่านจะลดลงครับระบบไหลเวียนเลือดของท่านที่เคยทำได้ดีลำเลียงออกซิเจนไปสู่เซลล์ต่างๆนะครับที่จะนำสารพิษออกจากร่างกาย มันก็จะทำได้ไม่ดีพอมันทำได้ไม่ดีเนี่ยมันเกิดการสั่งสมใช้ระยะเวลาไปเรื่อยๆครับในที่สุดร่างกายของท่านก็จะสูญ สูญเสียความสามารถในการขจัดพิษโดยธรรมชาติของท่านไปและสารพิษจะสะสมในร่างกายของท่านมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อสารพิษสะสมในร่างกายของท่านมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันล้นนะครับออกมาเป็นอาการให้ท่านได้เห็น อาการที่ท่านได้เห็น ความดันหรือไขมันหรือเบาหวานหรือ มะเร็งหรือ โรคต่างๆอีกมากมายครับโรคหัวใจ นะครับไขมันในหลอดเลือดโน่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายที่จะแสดงอาการออกมานั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายของท่านเสียสมดุลไปเรียบร้อยแล้วร่างกายของท่านล้นไปด้วยสารพิษแล้ว นะครับท่านจำเป็นจะต้อง จัดการกับปัญหานี้ให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่ร่างกายของท่านจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือสิ่ง สิ่งที่ท่านจะต้องตระหนักครับเวลาที่ท่านเผชิญกับ ปัญหานะครับการที่มันแสดงอาการต่างๆออกมา จุดที่ท่านต้องแก้ไข ไม่ใช่ตัวอาการครับท่านต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ ต้นเหตุของมันคือการที่ร่างกายของท่านมันเต็มไปด้วยสารพิษ ร่างกายของท่านมันเสียสมดุลนะครับมันเลยทำให้ระบบการทำงานที่เคยปกป้องร่างกายของท่านการจัดการกับสารพิษ สิ่งอันตรายต่างๆที่เคยทำได้ดีมันทำได้ไม่เหมือนเดิม เมื่อเกิดการสะสมของสารพิษในร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านก็ป่วยครับ ท่านก็ป่วยนะครับ การที่ร่างกายของเราเสียสมดุลนะครับ นอกจากมีปัญหามาจากการกินแล้วนะครับ มีปัญหามาจากสิ่งแวดล้อมนะครับ รับเข้ามาแล้ว มันยังมีปัญหาอะไรได้บ้างอีกครับ ในการเสียสมดุล ทุกท่านครับ มนุษย์ทุกคนมีอะไรที่เหมือนกันครับ ท่านเกิดมาแล้ว ท่านต้องแก่ครับ ท่านต้องเจ็บครับ ท่านต้องตายครับ ความแก่นั่นคือความเสื่อมครับ ความเสื่อมของร่างกายเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเมื่อเสื่อมไปเรื่อยๆ ความสามารถในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายจะดีเหมือนเดิมไหมครับ ไม่มีทางครับ ความเสื่อมทำให้ร่างกายเสียสมดุลด้วยเช่นเดียวกัน